หายไปไหนหมด
เอ๊ะ
อยู่ข้างนอกโอ้อยู่ข้างนอกเหรอทำไมปากเลอะขนาดนี้
และก็ถึงวันที่ตู้แช่เนื้อไม่จำเป็นอีกต่อไป เพราะระเบียงนอกบ้านก็คือตู้เย็นดีๆนี่เองค่ะ ตอนนี้อากาศ-20 -25 องศาแล้วนะคะ และตอนนี้เป็นเวลา 4:39 พระอาทิตย์ตกดินไปก่อนหน้านี้แล้ว และพระจันทร์ขึ้นเรียบร้อยแล้วค่ะ เย็นนี้เราจะไปดูคอนเสิร์ตของนักศึกษาต่างชาติที่มหาลัยแถวบ้านกันค่ะ มิชาเดินไปล้มไปเป็นสิบสิบรอบ น่าเอ็นดูมาก
รอบที่5 ล้าน แกล้งล้มหรือล้มจริง หรือโอ๊ย
โอเค เดินมาถึงจนได้ไปดูคอนเสิร์ตแหละ บ๊ายบาย